สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาจ้ะมาจ้ะ อะไรเอ่ย <laughs> ยายติ๋วพามากิน มา มะม่วงมะม่วงค่ะ น้ำปลาหวานยายทำเองนะคะ ถ้วยเดิมจ้า มาค่ะมา น้ำปลาหวานน้ำจิ้มน้ำปูจ้ะน้ำปูกะปินะคะ ปูกะปิปลาร้าค่ะ เปรี้ยว น้ำดอกไม้ บ่ต้องถามหาความเปรี้ยวแล้วค่ะ ยายปิดไฟ มันส่องตาโพด เปิดหน้าต่าง ให้มันแจ้ง อยากให้พี่น้องได้กินน้ำเนาะ หาแนวมาหยองก่อน มาค่ะมา คือจะไม่คว่ำนะคะ <laughs> บ่ได้กิน <laughs> พี่น้องเอ้ย เผ็ดกะเผ็ด แซ่บกะแซ่บ น้ำจิ้มก็ได้ จ้ะ คุยเลยนะคะเด้อคุยจังซี่เลยจ้ะ รุ่นนี้นี่ จำบ้านเลขที่ดีขนาดเด้อค่ะส้มนี่ ไม่ลืม <laughs> ตั้งจังไหนกับบ่คักเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ซะ เห็นไหมคะ น้ำจิ้ม มาเด้อผู้ใดง่วงนอน กินส้มกินส้มจ้า เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้ก็นั่งติดสติกเกอร์ซื่อๆเนาะ ติดสติกเกอร์ซื่อๆ
เปิ่นใหญ่ๆ
ไปสอบ เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็พ่อ เพิ่นย้านเพิ่นบ่สวย แม่เพิ่นเฮ็ดหกบ่เป็น พ่อก็เฮ็ดบ่เป็น พ่อนี่บ่เฮ็ดอันยะหนูโลด
พัดลม
สวยกว่าหมู่
อย่าอา <laughs> อย่าเป็นภาพอาเด้อ
ถ่าย
ให้เป็นภาพลุงเด้อ <laughs> มาค่ะมา สุขุสุขคนเด้อน้องแอนมา ผู้มากินส้มน้องแอนน้องตู้ แม่หวาน แม่หวานก็สิถอยดอกส้มๆ
เอ้าทำไมอ่ะ
FC เก่า FC ใหม่ มากินน้ำดอกไม้น้ำยายจ้ะซื้อม่วนม่วน เผ็ด แซ่บๆจ้ะลองเฮ็ดมึงเด้อค่ะเด้อ น้ำปูนิดนึงกะปินิดนึงปลาร้านิดนึง โอ้ย แน่ยังบ่แม่นยามอะลูกนี้35 บาท ซื้อสองหน่วย70 บาท คิดพ้อยายหวานเอามาฝากเด้ เป็นเข่ง กินได้เป็นเดือน อันนี้อยากหลายลูกไปซื้อนี่นะ โอเค อยากมา ไปสิมากินนำยาย ท่อนขึ้น หมุนให้ดู เบิดมื้อนี้ <laughs> หน่วยนี้ แต่ก็จะกินสองเทื่อ อันนี้กินมากิน อันสู่พี่น้องกินซื่อๆจ้ะ ท่านจะกินให้เบิดก็เบิดจ้ะ ยายมักบักส้มจ้ะ โอเค หน่วยหนึ่งไว้ให้น้องพาว ป้าเพิ่นไปซื้อ บางตอนยายบ่ได้เฮ็ดตอนน้อยๆเด้อ เอาแบบสมดุลสมดุลกันเลย มากินกันเลย ไอ้สือพานี่เผ็ดเผ็ดเด้อจ้ะ ท่านบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ยายเอาพริกป่นใส่ ธรรมดาจะตำ <coughs> จะโขลกพริกดิบใส่ มื้อนั้นเผอิญเฮ็ดแล้ว กินกับบักขามเนาะ พริกดิบเบิด <laughs> ยายละห่วย ยากหยังเฮาเฮ็ดกินเฮาเนาะ บ่ได้เฮ็ดไปขาย พริกป่นใส่โลดซั่นแหละ เผ็ด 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 ท่านได้กินยาวเด้ยาย กินอย่างเดียวเด้
ลุงเบียร์เราเฮ็ดงานอยู่บ้านแม่นบ่ ลุงเบียร์เราเฮ็ดงานอยู่บ้าน นึกว่าเรากลับมาจากงาน
เอาเด้อ
ไปบ่ได้พากันเปิดบ้าน
จงไว้กินอีกรอบนึงจ้ะ ยายติ๋วก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พากินส้มแค่นี้ล่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนจ้า ที่เขามากินบักส้มนำยายจ้ะ น้ำดอกไม้ค่ะ <laughs> ฟังซื่อเอา บ่ฮู้ว่าสิส้มส่ำน้อยส้มหลายส่ำใดจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๋วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า